ค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การทัวร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ดิฉันหัวหน้าไกด์และนี่ผู้ช่วยของดิฉันค่ะค่ะดิฉันนะคะก็จะคอยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลตอบคำถามทุกท่านตลอดการเดินทางเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปชมกันทั้งหมด สอง จุดนะคะ จุดแรกก็คือตลาดน้อยและ MSU Space ค่ะ
ตารางดูแน่นไปนะคะกลัวว่าจะไม่ได้เก็บภาพสวยๆเลย สามารถปรับเวลาลดลงให้หน่อยได้ไหมคะ
เข้าใจเลยค่ะ ขอบคุณที่บอกนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะปรับเวลาให้โดยการตัดเวลาเดินตลาดน้อยลงเล็กน้อยนะคะ
ดีจังเลยค่ะ แบบนี้สบายใจขึ้นเยอะเลย
อากาศร้อนมากเลยค่ะ เดินแล้วเหนื่อย
จริงด้วยค่ะ วันนี้แดดแรงมาก ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเดินเราถึงตลาดแล้ว
เพื่อความสะดวกนะคะ เราจะปรับเวลาให้สั้นลง และเรายังได้รับชมทุกจุดเหมือนเดิมค่ะ และนี่คือโรงอาหารของเรานะคะ หรือเรียกกันว่าตลาดน้อยค่ะ เป็นสถานที่รับประทานอาหารของชาวมมสค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากมาก อยากทราบราคาอาหารค่ะ ที่นี่ขายแพงไหมคะ อาหารที่ตลาดน้อยนะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆเลย โอ้ราคาดีมากเลยค่ะ อยากลองทานจังเลย
ดีจังเลยมีกาแฟให้นั่งด้วย
ฉันนั่งได้เลยค่ะ
ขอบคุณที่ปรับเวลาให้พวกเรานะคะ
ได้ความรู้และประทับใจมากเลยค่ะ
ดีใจนะคะที่เข้าใจความหมายของเรา นี่คือการใช้จิตวิทยาบริการทั้งการเข้าใจลูกค้า การสื่อสารที่ดี และการแก้ปัญหาที่ดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ การบริการที่ดีนะคะ ไม่ใช่แค่การพาเที่ยว แต่เป็นการสร้างความสุขและความประทับใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ทฤษฎีที่ใช้ หลักการเข้าใจลูกค้า การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และการแก้ปัญหาค่ะ
ทั้ง สาม หลักการทำงานร่วมกันเป็นวงจร เข้าใจลูกค้า เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้ว่าต้องทำอะไร สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสะพานเชื่อมที่ใช้ในการนำเสนอ และทำความเข้าใจปัญหา และการแก้ปัญหาคือผลลัพธ์สุดท้ายที่ส่งมอบคุณค่า และสร้างความภักดี พูดง่ายๆ คือ ฟังอย่างเข้าใจ เท่ากับลูกค้า สื่อสารอย่างชัดเจน เท่ากับสื่อสาร ลงมือแก้ไขให้ตรงจุด เท่ากับแก้ปัญหา